สรุปด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี 3 ห้องนอน แล้วก็มีห้องรับแขกเล็ก ๆ ที่เราทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านนี้ก็ master bedroom นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เมื่อกี้ผมเปิดหน้าต่างดู มันก็จะสวยมากอย่างนี้เลยนะครับ ตัวห้องนอน2นะครับ แล้วก็ห้องนอน3นะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ เราคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนห้องนี้เป็นห้อง เป็นอ่างยากุชิดีกว่าไหมอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> ก็จะเป็นบริเวณรอบๆอย่างนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเปิดม่านก็จะเห็นบริเวณเพื่อนบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูรอบๆด้านล่างกันนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านล่างเดินบริเวณรอบๆนิดหน่อยนะครับ เพื่อสรุปแล้วก็ออกไปที่สวนนะครับ ก็อันนี้ก็เดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ตัวแปลนบ้านจะดูงงๆนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการออกแบบใช้กระจกเยอะหน่อยนะครับทำให้มันไม่ดูแคบนะครับ ก็มีกระจกด้านขวานี้นะครับ ตรงนี้นะครับมีประดับด้วยรูป2อันนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยก็ตรงนี้เนื่องจากว่าเราจำเป็นจริงๆ ต้องทำตัวกั้นนะครับ เราคิดว่าตรงนี้มันจะแคบไปหรือเปล่าที่จะเข้าครัวนะครับ จริงๆ พอทำแล้วไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ มีปัญหาแค่คนเดินชนนะ ตรงนี้อาจจะต้องมีอะไรมากั้นแปะไว้ เราก็กั้นนิดหน่อยนะครับ ก็ ที่มันไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นกระจกเปิดได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการโล่งๆเนี่ย เราก็เปิดให้มันโล่งแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าห้องรับแขกจากห้องครัวได้นะครับแปลนตัวนี้ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้นะครับ พอทำอาหารเสร็จจากห้องครัวนะครับ ก็จะเดินออกมาตรงนี้นะครับ เปิดประตูตัวนี้นะครับ เอาอาหารไปเสิร์ฟตรงนี้ได้นะครับ ไปวางพักไปนั่งกินตรงนี้ได้นะครับ ก็หรือว่าบางทีเราก็กินตรงนี้นะครับ เป็นจุดดูทีวีด้วยทานข้าวด้วยนะครับ ก็ตรงกันข้ามนะครับ เมื่อกี้ที่พาไปดูก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ จริงๆก็โมเป็นห้องนอนของพ่อแม่ได้นะครับ จริงๆบ้านหลังนี้ดีอย่างนะครับ มีห้องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะอยู่ใต้บันไดนะครับ เหมือนเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ ก็มีห้องน้ำนะครับสำหรับด้านล่างที่แขกที่มานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสวนกันนะครับ สวนเพิ่งทำเสร็จได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ หลังจากซื้อบ้านมาปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ